ต่อไปจะเป็นการสับ แม่อ้อยได้มาแม่อ้อยจะแบ่งนะคะ เมนูหนึ่งไว้แกงจืด เมนูถัดไปจะเป็นการสับหน่อไม้ สับไปทำอะไร เอาไปผัดกะทิ มาเริ่มค่ะ สับแล้วก็ไปต้มเหมือนเดิม ทุกคน เวลาเอาหน่อไม้ไปผัดกับกะทิเนี่ย เขาไปกินกับน้ำพริกอ่ะ อร่อยมากเลยนะ ผู้ใดเคยกินแน่ ผู้ใดมักกินแน่ หรือบางทีต้มแล้วเราจะเอาไปผัดกับหมูก็ได้เนาะ แต่ว่าแม่อ้อยยังผัดเมนูอันผัดใส่หมูก็เฮ็ดบ่อยแล้วเนาะ เดี๋ยวจะไปผัดใส่กะทิมั่ง แต่เราก็ต้องไปต้มเหมือนเดิมนะคะ ต้มเอาไซยาไนด์เขาออกนะคะ บ้านเฮาเนาะพี่น้อง หน่อไม้นี่ ผู้ใดมีที่นี่ปลูกไว้นี่ บ่อึดแต่แนวกินเด้อ เวลามันมีหลายเฮาก็เฮ็ดไว้ เป็นการถนอมอาหารนะ บางคนก็เอาไปดองใช่ไหม ไปคั้นหน่อไม้ส้ม บ้านแม่อ้อยนะ บางทีก็ได้มาปุ๊บก็จะเอาไปต้ม ต้มแล้วก็ใส่ถุงสำหรับอาหารน่ะ แช่ฟรีซไว้เลย อยู่ได้เป็น 6 เดือน 7 เดือนเลยนะ พอถึงเวลาที่ไม่ใช่ยามหน่อไม้อะ เราอยากจะกินน่ะ เอามาทำอาหารได้เลยทุกคน ไม่มีกลิ่นปี๊บ ไม่มีกลิ่นของอุตสาหกรรมอ่ะ เหมือนกินหน่อไม้สดเลยค่ะ เสร็จแล้วก็จะไปต้มนะคะทุกคน ไปกันค่ะ เดี๋ยวไปต้มหน่อไม้กันค่ะ ใส่น้ำตั้งไฟ ก็ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ หน่อไม้ที่เราสับนะคะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ต้มลงไปค่ะ แม่อ้อยจะต้มประมาณ 30 ถึง 40 นาทีเช่นกันนะคะ อันนี้เส้นจะไม่เหมือนกัน เพื่อนๆ เห็นไหม อันนี้สำหรับไว้ไปหมกหม้อก็ได้ เอาไปผัดใส่หมูก็ได้ ผัดกะทิก็ได้นะคะ เดี๋ยวสุกแล้วเดี๋ยวแม่อ้อยจะพามาดูนะคะ เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพักไว้ให้เย็นนะคะ เดี๋ยวตอนมาบรรจุลงกล่องหรือใส่ถุงแม่อ้อยจะทำให้ดูนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำดื่มเช่นเคยค่ะ ใส่น้ำดื่มเล็กน้อยนะคะ ใส่น้ำดื่มแล้วให้เราไล่ลมค่ะ ไล่ลมเพื่อจะปิดถุงซิปล็อกนะคะ ใครจะทำห่อเล็กก็ได้นะคะทุกคน ทำแบบแช่ไว้เฉพาะเป็นแพ็คๆที่จะเอามาทำอาหาร แต่แม่อ้อยเวลาทำกับข้าวแม่อ้อยจะทำเยอะนะคะ ทำเยอะทีเดียว ก็จะกินได้หลายมื้อ น้ำจะช่วยให้หน่อไม้เรากรอบหวาน เหมือนกินหน่อไม้สด เหมือนเราทำหน่อไม้สดแล้วมาทำกับข้าวเลย เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ไปแช่ฟรีซกันค่ะ